กี่วันแล้วเหรอครับแต่ว่าเด็กเล่นด้วย
สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะในคลิปวิดีโอนี้เป็น
2-3วันเนาะที่มีอาการ
Amazfit T Rex Pro นะคะ ของคุณ Liw นะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดอาการก็คือเปิด
ทันไหม
ทันครับประมาณ2 ชั่วโมง
ไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมเปิดติดแล้วนะคะ
ผมไปถึงร้านกี่โมง
ไปประมาณกี่โมงเหรอครับตอนนี้3 โมง
อันนี้
อยู่ประมาณเนี่ยประมาณ 2-3 ประมาณ
เสียบสายชาร์จนะคะ
อ๋อหมายถึงว่าลูกค้าจะไม่ได้รอรับเลยใช่ไหมครับจะไปแหลมสิงห์ต่อใช่ไหม
ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ
ใช่
ถอดสายชาร์จ
อ๋อ
ไปแล้วกลับมา
นะคะ
แล้วกลับมากี่โมงครับ
ประมาณ6 โมงผม
ได้
เครื่องไม่ดับแล้วนะคะเวลา
กลัวช้าไงกลัวร้านปิดก่อน
ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้า6โมงกว่ายังรอได้อยู่
ถอดสายชาร์จ นี่นะคะ
อ๋อ
ปุ่มด้านข้างนะคะ มีปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม
ลูกค้าต้องไปทำธุระต่อใช่ไหมครับ
back ปุ่ม select ปุ่ม
แล้วตอนนี้มีเบอร์ที่ติดต่อได้ไหมครับ
back ปุ่ม select ปุ่ม back
ถ้าไม่มีทางร้านมีให้ยืมนะเปิดใส่ซิมแล้วก็โทรออกเลย
ปุ่ม down
โอเค
ปุ่ม up
ตัวนี้มีรหัสล็อกหน้าจอไหม
ปุ่ม down
05
ครับ
ปุ่ม up
05
10
10
35
35
นี่นะคะ
แล้วก็ขอเบอร์ที่ติดต่อได้ครับ
093
093
021
เลื่อนไปทางซ้าย
021
เลื่อนทางขวา
460
ทางซ้าย
64
ทางขวา
เดี๋ยวพอลูกค้าไปทำธุระเสร็จแล้วก็มารับได้เลยนะครับ
นี่นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ
เดี๋ยวรอได้ไม่เป็นไร
อ๋อแล้วลำโพงเสียงมันจะออกจะแปลกๆหน่อยมันเป็นยังไง
นี่นะคะ
ลำโพงน่าจะฝุ่นเยอะ
อ๋อ
เลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ลำโพงตอนโทรหรือว่าตอนเปิดฟังเพลงครับ
ฟังเพลงฟังเพลง
ฟังเพลงเนาะ
ได้นะคะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นะคะ
ได้เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ให้ฝ
ครับครับ
ุ่นอาจจะเยอะนะครับมันก็เลยเสียงออกได้ไม่เต็มที่
ใช่
นะครับ
มันแกะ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 
อ๋อมันมีดังแก๊กๆด้วยเหรอครับ
ใช่
นี่นะคะ
เสียงมันแปลก
โอเค
ครับ
เรียบร้อยนะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ